แนวข้อสอบความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ประเทศไทยปกครองภายใต้หลักการปกครองรูปแบบใด คำตอบคือเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ข้อสอง ประเทศไทยมีรูปแบบของรัฐเป็นแบบใด คำตอบคือเป็นรูปแบบรัฐเดียวนะครับ ข้อสาม อำนาจอธิปไตยแบ่งออกเป็นกี่ด้านอะไรบ้าง แบ่งออกเป็นสามด้านนะครับ ได้แก่อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการนะครับ ข้อสี่ ระบบที่ให้มีการตรวจสอบอำนาจอธิปไตยระหว่างกันเรียกว่าอะไร คำตอบคือระบบการตรวจสอบและถ่วงดุล Check and Balance นะครับ ข้อห้า การเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเกิดขึ้นในปีใดโดยคณะบุคคลใด คำตอบคือเกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยคณะราษฎรนะครับ ข้อหก หัวหน้าคณะราษฎรผู้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือบุคคลใด คำตอบคือหัวหน้าคณะราษฎรผู้ทำการเปลี่ยนแปลงในสมัยนั้นนะครับก็คือพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับ ข้อเจ็ด บุคคลใดคือนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทย คำตอบคือพญามโนปกรณ์นิติธาดานะครับ ข้อแปด บุคคลใดคือเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรก คำตอบคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ข้อเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ของประเทศไทย คำตอบคือเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้านะครับ ข้อสิบ การจัดตั้งจังหวัดต้องตราเป็นกฎหมาย กฎหมายที่ว่าดังกล่าวคือกฎหมายใด คำตอบคือเป็นกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัตินะครับ แล้วพบกันในข้อสอบชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ